โครงการธงฟ้าประชารัฐ รัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปัจจุบันมีผู้ถือบัตรจำนวน สิบสี่ล้านสี่แสนแปดหมื่น ล้านคนทั่วประเทศ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ในการจัดหาร้านค้าธงฟ้าประชารัฐให้ผู้ถือบัตร กระทรวงพาณิชย์ได้จัดหาร้านค้าเพื่อติดตั้งเครื่อง อี ดี ซี ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน มีร้านค้าที่ได้รับการติดตั้งเครื่อง อี ดี ซี แล้วจำนวน สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบห้า ร้านค้า ครอบคลุมใน เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ ตำบล สร้างเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจแล้วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท โดยตั้งเป้าหมายให้มีร้านค้าครอบคลุมในทุกพื้นที่ ถือเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเพิ่มรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อซักซ้อมการพัฒนาและเชื่อมโยงร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และแบ่งกลุ่มเจรจาตกลงซื้อขายสินค้าอุตสาหกรรมและชุมชน ทำให้ผู้ผลิตสินค้าชุมชนได้มีโอกาสนำเสนอสินค้าเด่นให้ผู้อบรมรู้จักสินค้า รวมถึงใช้ช่องทางติดต่อสื่อสาร ซึ่งส่งผลให้เกิดการเชื่อมโยงกันอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการจัดตั้งศูนย์กระจายสินค้าระดับจังหวัด และศูนย์กระจายสินค้าระดับอำเภอ และมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการยกระดับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐสู่การเป็นมืออาชีพหลักสูตร ห้า วัน การจัดกิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายและส่งเสริมช่องทางการตลาดสินค้าชุมชน เพื่อส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการสินค้าชุมชน ให้แก่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ศูนย์กระจายสินค้าระดับจังหวัดและอำเภอ หรือร้านค้าที่สนใจ ผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่ มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ซื้อขายสินค้า สินค้าที่ขายดีคือข้าวสาร ผักผลไม้ตามฤดูกาล กล้วยตาก กล้วยฉาบ กะปิ น้ำพริกกุ้งเสียบ เป็นต้น ซึ่งสามารถช่วยให้ร้านค้าปลีกขนาดเล็ก ร้านค้าชุมชน สหกรณ์ สามารถแข่งขันกับร้านค้าปลีกสมัยใหม่ได้ มีเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจเพิ่มมากขึ้น มีการกระจายรายได้ในชุมชนมากขึ้น เนื่องจากมีการนำสินค้าชุมชนมาจำหน่ายในร้านธงฟ้าประชารัฐ นอกจากนี้ได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐ เพื่อขยายการบริการให้ผู้ถือบัตรให้ทั่วถึง เช่น ตลาดสด รถเร่ ร้านอาหารตามสั่ง และเพิ่มความหลากหลายของสินค้า โดยปัจจุบันมีร้านสมัครเข้าร่วมโครงการแบบใช้แอปแล้ว สามหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ร้านค้า และมีเป้าหมายให้มีร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หนึ่งแสน ร้านค้า โดยประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการธงฟ้าประชารัฐโดยใช้แอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐ ผ่านสื่อสาธารณะที่เข้าถึงประชาชน และลงพื้นที่เป้าหมาย เช่น ตลาดสด เพื่อประชาสัมพันธ์รับสมัครเข้าร่วมโครงการอีกด้วย ซึ่งคาดว่าจะทำให้มีร้านค้าธงฟ้าประชารัฐครอบคลุมในทุกตำบลได้
ไอโครงการที่จะให้มีบัตรสวัสดิการนี่นะมันช่างมีเศษเหลือเกินเป็นโครงการแบบคล้ายกับยุคพระศรีอานมาถึงก่อนกำหนดก่อนทำนาย เพราะนั้นกำลังสองก็คือเงินที่สามารถ ไปกดได้ร้อยบาทสองร้อยบาทจากตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเอามาจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟ คิดได้คนที่คิดได้ในบุญมากและรัฐบาลนี้ก็ช่างสอดคล้องกันเอาโครงการนี้มาสนองตอบและเข้าใจว่าจะดำเนินการต่อไป